เห็นเขาจอดขายอยู่ใดวะคันหนึ่งอะ
ไปเบิ่งรถไทยดี
อยู่ปากห้วยขอนแก่น
เออปากหนแก่น
ที่ตรงใด
ปอดอะตรงมงมงลั่นส่งป่านะ
เออ
หน้าวัดนะหน้าวัดนะรถอะปอดอะ
ไม่เห็นเลยฮะฟอดอ่ะว้า
โอ้ตะเพียน
ไปงามมีจังว่าแต่เหียนแน่งว่ะ
เนี่ยคนพิการนี่มันกินดีกันเนาะขาพี่เท่งกินดีจังเลย
เฮ้ย
มึงได้ไปมื้อนั้นกัน
มึงบอกสูตรมาสิ
เกียบเป็นเกียบเป็นโลวะว่าแต่เหียนน่ะ
อืม
มันตัวใหญ่ละปิ้งถ้าเกียร์แซ่บอยู่
มื้อนั้น เกียบเป็นโลวะ
ตัวใหญ่อะ
ว่าจะเล่นว่าจะเล่นคูต้าบ่ไหวไปเปาะไหลเล่นแม่งฟอร์ดเก่าๆเลยมาหาเล่นฟอร์ด
มีคันหนึ่งไงจอดอยู่หน้าวัดฝั่งขอนแก่นนะเห็นจอดอยู่
อืม
เขาเขาเขาขายบ่
สีฟ้านะ อืมขาย
น่าจะขายแพงด้วย
ติดป้ายขาย
เพราะว่าเห็นอันไทยปักปักไปเอามาเต้หัวไปเอามาเต้อย่างกับคอนแก่นวะไปขับมากันนะแสนทรงอะ
อืม
ไปเอามาเต้อย่างกับบ้านอย่างก็บ้านอย่างบ้านยางลาดอย่างบ้านอย่างนี้นะบ้านอย่างนี้
อ๋ออ๋อคันนั้นกินแล้วหามหามปลากินเบ็ด เออ นั่นนะขั้นหัวมันบ่มีนะ เออเออนั่นนะเอาเลย เอาไหม
คันนี้ห้างอ่ะ
เออ
คันนี้ห้างกินดีจริงๆ คันมาสมบูรณ์อยู่อะ
หัวมันบ่มีดิ
หวานบ่มีติ
ฝ่ายบ่มี
เออ
ไปบ่มีอะ
น้ำมันลงขึ้นเนี่ยเหรอ
ลงแล้วแต่ก่อนมันสิท่วมรักมันเนาะบ่
อืมอู้มันเว้ย
เรียน
เราเรียนเข้าดีทั้งนั้นเขาเนี่ยผู้ใดพี่คนไหนวะ
เอาแต่
เหี่ยว
ที่ป่าเขาก็
เอามาแปลงเอามาบึ้งท่านเอา
ป่ามุงเคียงเด้อย่างเด้เขาก็ได้ก็โอเคแล้วบ่
โอ้ย
บ่พูด
ไล่นึงให้ไล่แล้วเขาได้วะเนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
หัววันนี้ปีเงินมันด้วยนะ
อืม
บ่มีฟาร์มหมูเขาเรียกก็เฮ็ดข้าวโพดเนาะ
ก็โหดก็ดีกันนะคือกว้างเหมือนกันโหอย่าว่าเลยล่ะ
โอ้ย โอเค
เงินสิบใบอะ
พักเดียว